เพราะสามีเองก็หนักเหมือนกันเป็นเก๊าท์ เป็นตรงไหนอะครับพี่พยุงศักดิ์
ตรงข้อนิ้วเท้าข้างขวาครับผม
เป็นข้อนิ้วเท้า
ตรงบริเวณนี้
นิ้วหัวแม่โป้ง
ครับผม
นะฮะมันเป็นเพราะอะไรทราบไหมฮะ
สาเหตุนี้มัน พูดลำบากหน่อยเพราะว่าปกติแล้วคือโรคเก๊าท์นี่นะฮะ กับปู่ย่าตายายเป็น ถึงจะมีด้วยแต่อย่างผมนี่ไม่มี
อืม อืม
คือเคยเรียนปรึกษากับ แพทย์หลายท่าน ก็บอกว่า คือจริงๆแล้วผมเป็นคนขี้โรค
ครับ
ขอโทษนิดนึงนะฮะขออนุญาตเรียนนิดนึงว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนขี้โรคที่มีสุขภาพร่างกายอย่างนี้ก็เพราะว่าดูแลสุขภาพดีที่สุด
อืม
ครั้งแรกเลยเป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่ปี 27และผมเคยไปตรวจโรงพยาบาลประมาณ
ครับ
2-3 ที่ เป็น หัวใจโตเบาหวานแล้วก็ความดันโลหิตสูง
อือหือ
แต่คิดว่ามันเล็กๆน้อยๆเขาว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะ
เก๊าท์เนี่ยฮะ
ไม่เก๊านี่เอาไว้ทีหลังฮะเก๊านี่ยังไม่โผล่
อ่า อ่า
ก็เลยดูแลสุขภาพมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วไปผ่าตาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อ่ะ
ในนครปฐมเป็นต้อเนื้อ
เติมมาอีก อ่า
คืนนี้โรคที่4ที่5ละ
<laughs>
ก็พอดีก็ทานยามารักษามาเรื่อยหมอก็นัดหลังผ่าตัดตาก็นัดประมาณ2อาทิตย์นัดครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วมาอยู่วันหนึ่งประมาณต้นเดือนกุมภา ปีนี้นะฮะ
อืม
ก็จริงๆแล้วมันรู้สึกเจ็บปวดมานานแล้วล่ะตั้งแต่ปี 54แล้วแต่คือว่าอย่างผมทำงานหนักเราก็ดูแลสุขภาพมาคิดว่าเล็กๆน้อยๆไม่ได้ไปสนใจมัน
อืมอืม ครับ
เอาตาดีกว่าที่ว่ามันมองไม่เห็นแล้วขับรถไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่ะ
ที่4ที่5กุมภาพันธ์รู้สึกว่ามัน คือมันเจ็บปวดมากคือช่วงนั้นไปเดินรดน้ำในสวนแล้วไปเหยียบใส่ก้อนหินนิดนึง
มันเดิน อืม
คล้ายๆข้อเท้าจะแพงมันพลิกไป
อืม
หลังจากนั้นมันจะบวมขึ้นมาภายใน 1-2 ชั่วโมงนี่บวมขึ้นมาใส่รองเท้าไม่ได้เดินไม่ได้
อืมอืม
ไปไหนไม่ได้ขับรถไม่ได้ปวดและร้องครวญครางอยู่ตลอด เคยไปหาหมอที่คลีนิคหมอก็ไม่ให้ยา
อืม แล้วเขาบอกเป็นอะไรฮะ
เขาบอกว่าให้ไปตรวจเลือดดูสงสัยจะเป็นโรคเก๊าท์
อ๋อให้เจาะเลือดดูสงสัยว่าจะเป็นโรคเก๊าท์
ครับผม ก็เลยรอมาทนปวดมาศุกร์เสาร์อาทิตย์พอวันจันทร์ก็มาตรวจตาตามปกติที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็ขอตรวจนี่ด้วยขอตรวจที่เท้าด้วย
อืม อืม
หมอเขาก็เอาไปตรวจเจาะเลือดตรวจ
ครับ
แล้วหมอก็ฟันธงว่าเป็นโรคเก๊าท์ 100%
อืม อาจารย์ว่าเก๊าท์แน่นอน
ครับผมตอนนั้นรองเท้าก็ใส่ไม่ได้เดินก็ไม่ได้
ครับ
รถก็ขับไม่ได้โทรให้เพื่อนของลูกสาวขับรถมาส่ง
อ่าฮะ อ่ะ
คืออันนี้ แพทย์วินิจฉัยนะคะโดยการเจาะเลือดดูระดับกรด
ครับ
URIC ถ้ามันสูง
อืม ครับ
ก็ต้องเป็นเก๊าท์แน่นอนนะคะ
อืมอันนี้เป็นกรรมพันธุ์ไหมครับเก๊าท์
เป็นกรรมพันธุ์และไม่กรรมพันธุ์
มีทั้งสองอย่าง
มีทั้งสองอย่างค่ะ
ปกติเป็นคนทานเครื่องในสัตว์ ดื่ม
ก็คือทานทุกอย่างครับผม
ทานทุกอย่าง
ครับ
อ่าฮะแต่ไม่มีเป็นมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบรรพบุรุษเป็นเก๊าท์ไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เคยปรึกษากับคุณหมอหลายท่านบอกว่าเขาก็ถามประวัติที่ว่าเจ็บป่วยอะไรมั่ง
ครับครับ
คือเขาบอกว่ามียาอยู่ตัวหนึ่งที่ทานแล้วสามารถที่จะเป็น กระดูกเสื่อมหรือเป็นโรคเก๊าท์นี้ได้
ทานยาแล้วเป็น
ครับผม ยาคุมความดันโลหิตสูง
อ๋อ
เพราะผมทานติดต่อกันมาเกิน4 ปีแล้ว
เป็นความดันโลหิตด้วย
คือความดันโลหิตสูงนี่จะทานมาตั้งแต่ต้นปี41ปลายปี 50
อืม เป็นไปได้ไหมครับอาจารย์ฮะ
คือไม่ทราบว่ายาอะไรแต่เท่าที่ทราบก็คือว่า กรด URIC เนี่ยมันสร้างโดยผ่านเอนไซม์ xanthine oxidase ถ้า คือ ก็ยังงงอยู่ว่ามียาที่ทำให้เกิดโรคเก๊าท์
อันนี้คุณหมอบอกเหรอฮะ
ครับผมมีทั้งแพทย์หญิงแล้วก็นายแพทย์ที่วินิจฉัยออกมาว่าทานยาตัว
อ๋อ
ยาลดความดันใช่
นี้ติดต่อกันนานๆ
ยา
ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ลด
ถ้าบางท่านบอกว่าถ้าทานติดต่อกันนานเกิน5 ปีเนี่ย ไต มีโอกาสที่จะวายได้กับยาตัวนี้แล้วคุณหมอท่านสุดท้ายที่รักษาเรื่องโรคความดันเนี่ยก็เลยเปลี่ยนยาให้
อืม อืมอ้าวเนื่องจากเราไม่รู้ชื่อยานะฮะไม่เป็นไรแล้วคราวนี้ตัดสินใจยังไงล่ะครับถึงมารับประทานบิม
ก็มีวันหนึ่งก็คือที่บ้านติดทรู
ครับ
ก็เลยเปิดดูหนังดูละครอะไรตาม
พอเห็น
แล้วก็ดู
รายการเรานี่แหละ
ครับผมก็ดูรายการนี่ก็เพิ่งจะดูเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ส่วนมากจะดูTNN คือจะดูช่องข่าว
ครับครับ
ก็จะดูข่าวตลอดแล้วก็พวกหนังละครก็จะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
อืม
ก็มีอยู่กดมาแป๊กหนึ่งก็จะเป็น TNN
ครับ
2 เห็น ขึ้นต้นรายการว่าสุขและสวย
อืม
ก็ตอนนั้นมีน้องๆเขา ก็มีขอเอ่ยนามได้ไหม
ครับครับ
คุณจตุพร
อืม
กับคุณสมบูรณ์
อ่าฮะ
ที่กำลังออกอากาศอยู่กับอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วก็คุณต้น
ครับ
ก็เลย พอฟังเขาพูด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 อย่างคุณจตุพรเขาบอกว่าเขาเป็นโรคเก๊าท์มาประมาณ3 ปี
ครับ
ก็เลยสนใจก็เลยนั่งดูอยู่ก็เลยเรียกแฟนว่าแม่แม่หาปากกามาจดเบอร์โทรหน่อยสินี่
อ่าฮะ
รู้สึกมันจะตรงกับโรคของเรานี่
อ่าเสร็จแล้ว
ก็จดไว้เสร็จแล้วตื่นเช้ามาเขาก็โทร โทรหาคุณจตุพร
อืม
แล้วคุณจตุพรก็บอกว่าผมขับรถอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะโทรกลับ
ครับ
ก็เลยโทรก็มีภรรยาของคุณจตุพร
พอได้คุยติดต่อเสร็จสรรพแล้วทานอะไรยังไงฮะ
ก็เราก็เกิดสนใจขึ้นมาทันที
ครับ
ก็เลยบอกถ้าอยากทำไงพี่จะได้ทานตัวนี้มั่ง
อืม
น้องเขาก็แนะนำบอกพี่ทำอย่างนี้อย่างนี้สิ
ครับ
ก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ตกลง เพราะว่าทำไมเราตกลงโดยเร็วทั้งที่ไม่เคยรู้ผลิตภัณฑ์นี้มาก่อนเลย
อืม
เพราะเราทานมาทุกอย่างใครแนะนำเราก็ทานใครแนะนำเราก็ทานอย่างผมนี่ยิ่งเป็นคนขี้โรคอยู่มีประมาณ
เชื่อว่าอย่างนั้น
5-6 อย่าง
อือฮะ
อยู่ในร่างกายเนี่ย
ครับ
ก็คือมันถึงขั้นนี้แล้วอายุเราก็ป่านนี้แล้วก็คิดว่าลองดูอีกสักครั้งจะเป็นอะไรเนี่ย
อืม
บางคนบอกสมุนไพรดีที่เขาบอกเมื่อกี้นนจังหวัดชัยนาทผมขับรถไปซื้อถึงโน่นเลยผมยังไป
ไปหมดทุกที่
ครับผม
ทดลองหมดทุกอย่าง
ลองหมด
อยากจะแข็งแรง
แล้วผมลองก็ลองยากเพราะผมจะไวต่อทุกสถานการณ์ผมจะเป็นคนแพ้ยา
ถูกต้อง อือฮะ
ทานยากมาก
เพราะมีตั้งหลายโรคอยู่กับตัวอ้าวเสร็จแล้วพอทานเข้าไป
ครับผม ทานเข้าไปก็อย่างที่คุณสิริพรบอกว่าทานคู่กัน สีเขียวกับสีชมพู
ครับ
2 แคปซูล
อืม
พอตื่นเช้ามาปุ๊บรู้สึกว่า น้ำหนักตัวเรามันเหมือนจะลดไปอ่ะ คือความเบาในตัวนี่มันจะรู้สึกได้คือเราจะเป็นคนที่ว่าช่างสังเกต
อืม
อย่างก่อนนอนเราทานอะไรเข้าไปพอตื่นเช้าเราจะมีอาการแบบไหนเนี่ย
ครับ
หรือคือเราจะสังเกตทุกๆวันที่เราทาน
คือจดจำพฤติกรรมได้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับผม ก็มันก็เอ๊ะรู้สึกว่ามันเบานะความเจ็บปวดไหมมันก็ยังปวดอยู่
เดี๋ยวสูตรนี้แปลกมากเดี๋ยวให้อาจารย์พิเชษฐ์ตอบนิดนึงนะ
พอวันที่1วันที่2ต่อไปพอเช้าวันที่3ปกติผมจะหยอดยาอยู่ทุกวันฮะ
ครับ
พอตื่นนอนก่อนจะลุกตี 5หรือ6ก่อนตี 5เนี่ย หลังตี 5นิดหน่อยเนี่ยจะหยอดยาแล้วก็จะนอนต่อประมาณ5นาที
อืม ครับ
แล้วก็จะลุกขึ้น แล้วก็เตียงมันจะอยู่ข้างฝาพอลุกขึ้นปุ๊บจะเอามือเกาะข้างฝาลุกทุกวัน
อืมเพราะเจ็บ
เพราะมันปวดอยู่
อืม
แล้วก็บวมแต่พอวันที่3ไม่ได้เกาะแล้ว
ครับ
คือสามารถลืมตัวลุกขึ้นเดินอ้าว
ลืมตัว
ก็เลยบอกแฟนว่าแม่ทำไมพ่อเดินได้วันนี้ ทุกวันเดินมาจะต้องกระเพกกระเพกมาแต่วันนั้นเดินออกจากห้องนอนมารู้สึกว่า
เออ
มันเบาเนื้อเบาตัวอย่างบอกไม่ถูก
3 วันผ่านไปเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ซึ่งทานวิธีทานก็คือทานก่อนนอน สีเขียวเม็ด
ใช่
สีชมพูเม็ด
ครับแล้ว
อ๋อตอนเช้าด้วย
ก็ตอนเช้า
อ๋อเช้าก็แบบนี้เหมือนกัน
ก็แบบเหมือนกันครับหลังจากล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำเสร็จก็คือต้องทานตัวนี้ก่อน
อ่ะงั้นเดี๋ยวลองถามอาจารย์พิเชษว่า <laughs> สูตรนี้มันยังไงฮะ
ครับก็จะเป็นสูตรใหม่ที่เราจะทำออกไปในวัน <laughs> คือจริงๆทั้งสองตัวมันจะเราทำออกมาเพื่อให้มันสำหรับอาการแต่ละอาการนะครับแล้วเราจะบอกว่า เมื่อรักษาหรือดูแลอาการหนึ่งหายไปแล้วเราอยากจะมีผิวสวยหน้าใสไปถึงอายุ100 ปีมีสุขภาพแข็งแรงถึง100 ปีค่อยมากินสูตรสีเขียวนะครับกรณีทั่วๆไปอย่างกรณีอย่างเนี้ยเราจะบอกแนะนำให้ใช้สูตรสีชมพูนะครับซึ่งจะช่วยระงับอาการอักเสบได้ทันทีจากการที่ลดลงของ TH2 นะครับกรณีอย่างเนี้ยเมื่อมันไม่ใช่เกิดขึ้นจาก การแพ้ภูมิตัวเองนะโรคทั้งสองโรคนี่นะครับเพราะฉะนั้นการใช้สูตรสีเขียวควบกับสูตรสีชมพูมันก็ไม่เป็นไรมันก็มีการกระตุ้น TH17 ที่ทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการควบคู่กันไปมันก็ทำให้มีการลด TH2 นะฮะซึ่งเป็นผลจากการที่ใช้สีเขียว ควบกับการใช้สีชมพูด้วย
ครับ
เพราะนี่คือผลการวัด ตรวจเลือดของผู้ที่เป็นอาสาสมัครให้กิน 4แคปซูลต่อวันเป็นเวลา15วันนะครับเพราะฉะนั้นโดยแปลผลโดยรวมก็คือว่ามีการลด
อืม ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันของการลด TH2 จากแคปซูลทั้งสองตัวนะครับเพราะฉะนั้นอาการก็เลยดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีกว่าการใช้สีชมพูตัวเดียวหรือเปล่านะผมยังไม่แน่ใจนะครับ
อืม นะฮะทุกวันนี้ยังทานอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
เขาหายไปยังครับ
ก็ 90%
ไปลองเช็คตรวจเลือดไหมฮะ
ก็ เมื่อวันที่9ที่ผ่านมานี่เอง
ครับคุณหมอบอกว่ายังไงครับ
เพราะว่า ยาโรคเก๊าท์กับความดันโลหิตสูงจะหมดใช่ไหมก็หมอนัดไปเอายา
อืม ครับ
ก็ ตรวจเลือดนี่ยังไม่ได้ตรวจแต่ว่ามั่นใจว่า
อืม
90% หายไปเลย
คืออย่างน้อยก็รู้สึกดีล่ะ
มันรู้สึกดีมากครับ
มันรู้สึกดีมากด้วยนะฮะ
และแล้วทุกวันนี้ยาความดันโลหิตสูงยาโรคเก๊าท์เก็บเข้าตู้ไปเรียบร้อย
เฮ้ย ไม่กินเลยเหรอ
ฮะ คือเมื่อก่อนถ้าไม่กินปุ๊บมันจะปวดหัว เพราะความดันมันจะมาก
โอ้อันนี้เดี๋ยวอาจารย์เอาไปตำหนิเอานะฮะไม่ถูกต้องนะอาจารย์ครับ
มันอาจจะไม่ถูกต้องฮะแต่ว่าคือเราไม่รู้จะกินไปทำไมในเมื่อหมอเขาบอกว่ากินแล้วยาตัวนี้อาจจะไปกระทบกับระบบไตได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จึงไม่จำเป็นต้องกินอีกแล้ว
แต่มันเสียวไส้นะฮะ
คือถ้ามันแพ้เพราะผมเป็นแพ้ยาหลายๆตัวนะคือมันจะแพ้ก็แพ้ตั้งแต่วันแรกแต่นี้เรากินมาได้เดือนหนึ่งแล้ว มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยโดยที่ว่ามันจะมีอาการภูมิแพ้เกิดขึ้น
ครับ
นอกจาก จะหายปวดและสุขภาพร่างกายรู้สึกว่าจะแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าเยอะ
แต่อย่างน้อยๆขอให้ไปเช็คความดันนะคะเพราะว่าโดย
อืม
ประทานโทษครับความดันนี้เช็คทุกเดือน
ปกติ ค่ะ
แต่ว่าโรคเก๊าท์นี่ยังไม่ได้ตรวจเลือดเท่านั้นเอง
ค่ะ งั้นถ้าอย่างนั้นความดันปกติแล้ว
อืม
ครับผม
ค่ะ
อืมถ้าปกติแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานนะฮะอ่ะเอาละครับยินดีด้วยกับครอบครัวนี้นะครับหายจากอาการทั้งเจ็บป่วยของทั้งคู่นะครับขอบคุณมากครับ